สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ผิดเทศกาลว่าโอเคปีใหม่ไทยสวัสดีเออวันสงกรานต์เอ้ยพูดอะไรต้อนรับเข้าสู่
อะไรเนี่ย
vlog อันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พาวจะพาคนอื่นไปห้างกันแล้วเราจะไปดูเรื่องหลานม่าเพราะฉะนั้นนี่จะเป็น vlog แบบคนไทยเชื้อสายจีนอย่างแรกเราก็เลยต้องมากินเอ่อดินไทยฟุงหรือว่าดินไทยฟัง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่อว่าอะไรกินไปแม่ก็ถามว่าเออไม่เคยมากินร้านนี้หรอ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดของพาวก็เลยออกมาเอ่อพักผ่อนผ่อนคลาย เที่ยวเล่นกินอาหาร ซื้อเครื่องสำอาง <laughs> ซื้อเครื่องสำอางอันนี้ไม่ได้ plan เลยเดินเข้ามาแล้วก็แบบทดลองเครื่องสำอางแล้วเสร็จแล้วแม่เออกับน้องก็บอกว่าเออไปลองเครื่องสำอางมันไม่ดีนะ มันน่าจะมีแบบแบคทีเรียเยอะอะไรแบบนั้น
เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำตามพี่นะจ๊ะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เราก็ได้มาสคาร่ามานะคะมาสคาร่า Clio Kill Lash ที่แบบเป็นแบรนด์เกาหลีที่แบบเคยเห็นใน TikTok บ่อยมาก แล้วก็แบบพวก Instagram อะไรแบบนั้นเขาแนะนำแล้วก็ไม่เคยซื้อเลยเพิ่งซื้อมาวันนี้นะคะ วันนี้เราไปดูเรื่องหลานม่าที่เป็นเรื่องที่บิวคินแสดงเราก็แบบเตรียมตัวว่าจะร้องไห้
แต่
ก็ร้องจริงๆ ร้องเยอะพอสมควรแล้วก็แบบมองไปข้างๆก็เห็นคนน้ำตาไหลอะไรแบบนั้นนะแล้วคนเดินออกมาข้างหลังก็แบบบอกว่าเออไม่ได้ร้องไห้เยอะขนาดนั้นนะแล้วแล้วเราก็มาถึงตอนจบของ
โอเค
vlog เออรู้สึก voice over ไปเรื่อยๆเริ่มประหลาดมากขึ้นเรื่อยๆขอบคุณนะคะบ๊ายบาย see you.